สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาพอกันอีกแล้วจ้ะกับยายเพ็ญพากินเพลินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮียแตกเฮียแตนเฮ็ดกับข้าวก็แต่แล้ว อาบเฮียซาซะมานั่งกินข้าวกับพี่น้องมื้อนี้ยายเพ็ญพากินหมี่กะทิจ้ะ น้ำยาหมี่กะทิพี่น้อง นี่จ้ะว่าแต่เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยอาบเฮีย ฮ้อนหลาย นี่จ้ะ มีกะทิน้ำยา น้ำยาห่อนๆข้นห่วยห่วย แดงจึงครึงพี่น้องเอ้ยนี่จ้ะ แต่แข้งหลายมันก็สิเหียเนาะ ผักกับแกล้มได้อิหยังได้ ใบชะพูกับต้นหอมอย่างเดียว นี่เท่าใดก็กินเท่านั้นแหล้วเนาะพี่น้อง ไม่กินนำกันเด้อ มาเด้อจ้าไม่กินนำกันกับยายเพ็ญ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่จ้าเห็นบ่ น้ำยาข้นคนพี่น้องเฮ็ดกินเองเนาะเฮาบ่ได้ไปซื้อเพิ่นกินเฮ็ดกินเองเฮ็ดข้นๆจ้ะ เฮ็ดข้นๆเลย มาเด้อพี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ไกลอยู่ไกล กัลยาณมิตรผู้เพิ่นเทิงอยู่เทิงต่างประเทศเทิงอยู่ในเมืองในเมืองไทย พี่น้อง เพื่อนฝูงมากินนำกันเด้อจ้า คนๆพี่น้อง นวดอีกก่อน ยายมาคนๆ อึบอืมเอาผัก ผักมาไว้นี่เนาะ โอ้ย ห่อนเอาหลายเนาะพี่น้องโอ้ยจนมันห่อน ยายเพ็ญอ้วนยายเพ็ญเฮ็ดอีหยังก็อาบเหียพี่น้องเอ้ย เหียแตกเหียแตก มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินเนาะจ้าพี่น้อง ตามธรรมเนียมเด้อยายเพ็ญฝากในเด้อจ้ากดผ่านเขามาพอยายเพ็ญยายเพ็ญฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ซึ่งกันและกันขอบคุณหลายๆกัลยาณมิตรที่เพิ่นเขามากดติดตามเขามาดูแลเขามาเบิ่งมาแย่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปถึงฝันสุขูสุคนไปหอดฝันแล้วอย่าถิ่มมือกันเด้อจูงมือกันย่างต่อเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ มามามากินนำกันมา มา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  นี่จ้ะ นู้นเสียพี่น้อง คือเป็นเฮาหิวข้าวอ่ะ คือแม่นยายเพ็ญหิวข้าวอ่ะคือเสียคักแท้ ได้สักครู่ซ้อนสองรส เฮ็ดกินก็ห่อคือเมี่ยง แซ่บพี่น้อง เฮ็ดข้นๆยายเพ็ญมักบักถั่วดินเนาะยายเพ็ญก็เทถั่วดินใส่หลายๆแล้ว มันจังมัน หอมก็บ่ได้ตัดหัว มาเด้อมาเด้อ โอ๊ยคือดึงยากเลยบัดนี้ อืม บ่ถนัด ซ่อมจ้วงมันหล่นเนาะพี่น้อง เอาซ่อนตกหน้าตกหลัง หิวข้าว กินบ่ปากบ่ติง มาเด้อมาเด้อพญานุหน้าไก่ห่วย พญานุคือสิบ่อดปากกินดอกหน้าเพิ่นไก่ห่วยมาเด้อจ้าพญานุมากินน้ำยายเพ็ญเด้อมาเด้อมาเด้อพอ จักนาทีแล้วเนาะมัน พี่น้องได้ยังกินน้อ มากินกับมีเส้นน้ำยามีกะทิกับยายเพ็ญเด้อจ้ะ คิดฮอดสุขุสุคน มาอัดคลิปพ่อได้บอกพ่อได้จ่าพูดคุยกัน มา พ่อได้พบปะพูดคุยถามไทยกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ฮักพี่น้องสุขุสุคนเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ